กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักง,งานกิจการยุติธรรมตอนกระบวนความทางอาญา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้ข่าวว่าตำรวจจับคนร้ายที่ฆ่าวัยรุ่นได้แบบนี้ก็ปิดคดีได้แล้วใช่ไหมเหอข่ายังไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าจับคนร้ายได้ขาก็ดีใจที่สุดใช่ใช่ฉันก็ดีใจแต่คดีมันคืออะไรทำไมมีปิดมีเปิดด้วยเหรอเนี่ยคดีเหมือนประตูไหมเนอะมีปิดมีเปิดคดีก็คือเรื่องที่มีการฟ้องร้องหรือกล่าวหากันในทางกฎหมายเช่นขโมยเงินทำร้ายร่างกายหลอกลวงกันเป็นต้น และต้องมีการดำเนินการตามกระบวนการที่กฎหมายเขากำหนดไว้เขาแบ่งเป็นคดีต่างๆด้วยนะคะเช่นคดีแพง่งคดีอายาคดีปกครองคดีอนาถาคดีมโนสาเรเป็นต้นอ๋อเข้าใจแล้วดูถ้าไม่น่าจะเกี่ยวข้องสักคดีใช่แล้วอย่าไปมีคดีความเลยจะดีกว่าถ้าเลือกได้สงสารตำรวจสงสารอายการสงสารศาลตอนนี้เขาก็ทำงานกันจะไม่ทันแล้ว หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรม1111กด77นะ <c oughs> จะบอกให้